ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อยู่บ่พี่น้องว่า อยู่บ่พี่น้องว่า เน้นๆ พี่น้องผม ไพน้ำขึ้นแล้ว ไพน้ำขึ้นแล้ว พี่น้องว่าอยู่บ่ ปักไว้แล้ว บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยัง บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยัง บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยังพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยัง สวัสดีครับพี่น้องผม กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง กับบ่าวมี แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามาหาเก็บปูตี 4 พี่น้องผม บาดบ่าวมีสิไปยามตรง เห็นน้ำไหลก็เลยแวะลงมา วัดดวงกับสมวกโมดิฟายเฮา บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปักเล่นไปจั่งซั้น บ่เห็นโตเด้ เห็นพอตะคุ่มตะคุ่ม ลองเบิ่งมา <coughs> โอ้ น้ำบ่อนบุดๆ เลย น้ำบ่อนบุดๆ เลย โอ้ย พี่น้องผม สุดยอดพี่น้องผม สุดยอด สุดยอด โอ้ โอ้ พี่น้องผม สุดยอด แม่นขนาดนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง แม่นขนาดนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องผม สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดพี่น้องผม แม่นขนาดนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง สุดยอดพี่น้องว่าปลาหยังนี่ พี่น้องว่าปลาหยัง สุดยอดพี่น้องผม โคตรฟุกเลย ก่อนไปยามตรงพี่น้องผม ก่อนไปยามตรง จัดไป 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 อย่าให้เสีย อุ้ย ปีได้อีกจักโตเนาะพี่น้องเนาะ ได้อีกจักโต สมวกข่อยเป็นจั่งใด ยังแหลมคือเก่าบ่ อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง บ่าวดีจัดให้ สมวกหมาน ไปต่อพี่น้องผม ก่อนไปยามตรง บาดนี้สูตรยามตรง ถ้าเป็นปลาน้อย บ่าวมีสิให้น้องฟุกเด้อครับเด้อ เป็นผู้มาเอา บ่าวมีสิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ บาดนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ให้น้องฟุกไปเบิดเลยพี่น้องผม มื้อวานนี่ให้น้องฟุกไปเบิดเลย นี่มันมีช่องนี่ มันมีช่องนี่ โอเค สายแทงปลาเข้าใจดีเนาะครับเนาะ สายแทงปลาเข้าใจดี ว่าเป็นจั่งใด เอ้า ไปพี่น้องผม ไปยามตรงยามตอนเฮา บ่อยู่นี่ละ อ่ะ เสียเวลาพี่น้องผม เดี๋ยวมันสิเดิก ออกมากับหมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลาบู่ตัวบักใหญ่เลย เหลือเชื่อ ไปเฮา ไปพี่น้อง เทื่อมีงูมีเงี้ยวเนี่ย การถือสมวกควรสิไปจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ควร <coughs> ขออภัยหลายๆ ครับ โอ้ย ควรสิไปจังซี่พี่น้อง พ้องู พ้อนก พ้อหนู ก็คือแทงไว้ก่อนนะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเนาะครับเนาะ ไป ยามตรง บ่าวมีสิขออนุญาต คันเอาได้ก็คือตั้ง มันตั้งกล้องบ่ได้ดอกพี่น้องผม ฝนรินเนาะครับเนาะ ฝนรินแล้วก็อุปสรรคหลาย สิเลือกเอาแต่โตมันงามๆ คันมันถืก คันเขาเจ้า พี่น้องเฮาบ่มาแบ่งเอาไปกินก่อนก็สิเลือกเอาแต่โตงามๆ แล้วก็พาพี่พาน้องไปกับเบิ่งคอกหนูพี่น้อง มาแล้ว สิได้เฮ็ดบ่วงอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง นี่ นี่คอกหนู นี่ไปนี่ ไปแล้ว สองคอก โอเค ฉลาดเกินบ่าวมีไปได้บ่ โอเค มานี่ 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 พุ่นนะคอก โอเค มื้ออื่นปักบ่วงต่อพี่น้อง บ่าวมีจัดให้พี่น้องแน่นอน ไปเอาปลาก่อนพี่น้อง เสียงน้ำไหลอยู่พุ้นแล้วเนาะครับเนาะ สนใจคอกหนูบ่เซาอยู่ดี โอเค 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 บ่าวมีการันตีเลย คันลมมาแนวนี้ ฝนมาอีกบ่เกิน 10 นาทีพี่น้อง ต้องฟ้าวเอาแล้วก็หนีเนาะพี่น้องเนาะ ต้องฟ้าวเอาแล้วก็หนี เบิ่งปลาหน้าด่างมีบ่ ปลาดุกใหญ่แต่เก่าหลายๆ เด้ เอา เฮามาลุ้นกันละ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาด น่าสิมีปลาบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคันมีหยังผิดพลาด นั่นก็หมายถึงเขาเจ้าสิมาแต่ฝั่งนั้น เขาเจ้าสิมาแต่ฝั่งนั้น บ่าวมีสิมาทันบ่ทัน ตามที่ก่อนหน้านี้นั่นละ ธรรมดาตรงต้องแตกพี่น้องผม เอามาลุ้นกัน เอ้ย บ่มีปลาข่อเลย แบบนี้ สงสัยแล้วพี่น้อง ว่ามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมมายามเฮาแล้ว คันแนวนี้ เดี๋ยวเบิ่งร่องรอยก่อน อ๋อ โอ้ หวิงก็มีบาดพี่น้อง หวิงตักใหม่ๆ ซ้ำตัวนี่ พรานเทือบ่คือผู้ใด นั่น เห็นแหนอยู่นั่น หวิงตักใหม่ๆ ดิพี่น้องนี่ นั่น โอ้ อุปกรณ์ครบเลยเว้ย ตาย บ่าวมีกับพี่น้องบ่ได้หยังแน่นอนแนวนี้ นั่น โอ้ เฮ็ดแบบนี้เลยบ่เห็น ตาย สิได้หนีเด้พี่น้อง หนีไปหาแนวใหม่เฮา ตรงแตกได้มื้อเดียว <laughs> บ่คือพี่น้องผมคันแนวนี้ มีคนมาเอาแล้วครับ มีคนมาเอาแล้วครับ มีคนมาเอาแล้วพี่น้องผม มีคนมาเอาแล้วพี่น้องผม บ่มีหยังนะครับ โอ้ โอ้ มีปลาดุกตัวหนึ่ง อุ้ย เฮ็ดจั่งใดดีวะ คือตัวใหญ่อยู่พี่น้อง บ่เอาบ่ได้เด้นี่ เดี๋ยว มีปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องผม มันเป็นหวิงนั่นไหม เฮาหวิงมาสอนเอาก็พอได้อยู่ นี่ปลาดุกพี่น้องผม ปลาดุกคุ้มพี่น้องผม ได้ปลาดุกคุ้มพี่น้องผม ตรงแตกในซีรีส์ของเฮา ได้ปลาดุกคุ้มแล้ว ตัวนี้ โอ้ มีสองตัว เอา ถือว่าอยู่ได้ ขออนุญาตเอาหวิงก่อนครับ ขออนุญาตเอาหวิงก่อน ผู้ใดมาก่อนวะ มันมีคนมาก่อน คันซั่น คันบ่มีคนมาก่อน บ่าวมีการันตีว่าปลาดุกมันกำลังลง มันต้องหลายกว่าเนาะครับเนาะ พรานทือคือสิมาเด้อ แต่บ่าวมีมาตี 4 ยังมาบ่ทันเพิ่นอยู่ มันแปลว่าจั่งใด ปลากระเดิด ถิ่ม ปลากระเดิด เยี่ยม มาแล้วพี่น้องผม มาแล้ว ได้แล้วเนาะครับเนาะ จัดไปจวดๆ พี่น้องผม กับบ่าวมีตรงแตก เดอะซีรีส์ ปลาดุกนาตัวงามๆ ได้อีกแล้วพี่น้องผม ได้อีกแล้ว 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 เดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงใส่เนาะครับเนาะ ใส่ถุงใส่ไถ่เฮาก่อนพี่น้องผม มันก็สิลำบากแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละขั้นตอนนี่ เอาลงไป ลงไปเด้อครับเด้อ ลงในถุงในไถ่ลงไปแล้วง่ายแล้วพี่น้องผม แล้วง่ายแล้ว สุดยอด นี่ ปลาสามตัวเห็นบ่ ปลาสามตัวบักเอฟเลย บาดไปหาแท่งต่อพี่น้องผม ไปแท่งปลากันต่อเลย ก่อนมันสิแจ้ง ก่อนมันสิแจ้งพี่น้องผม ปลาสุดๆ ไปเลยพี่น้อง แจ๋ว ของผู้ใดบ่ฮู้ละ อาจจะเป็นของพรานถือหื้อน้องฟุกก็บ่ฮู้ ของไผก็บ่ฮู้ แต่เก่าปลากระเดิดเต็ม ปลาเข็งเต็มพี่น้อง มันคือเลียปลาอยู่สองตัวนี่ บูบ่าวมีบ่ฮู้เนาะครับเนาะ น้ำก็ไหลแฮงแฮงพี่น้องผม ไปหมายใหม่หาแท่งปลากันดีกว่าพี่น้องผม ยามตรงเดอะซีรีส์เนาะพี่น้องเนาะ ไป สมวกหมานของเฮาต่อดีกว่าพี่น้อง ครับ มื้ออื่นสิพามาห่างบ่วงโดยที่บ่าวมีบ่มาสาธิตก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เห็นฝีมือบ่าวมีอยู่แล้วล่ะว่าห่างบ่วงเป็นแนวใด กะคันห่างแล้วบ่าวมีสิพามายามเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่าปลาดุกคือหลายแท้วะ บ่าวมีสิพามายามเลย ไปพี่น้องผม ไป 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 ประสักหลาย พ้อกันอยู่หม่องแท่งปลาครับพี่น้องผม มาครับพี่น้องผม หม่องนี้คาดว่าท่วมไปเบิดเทิงคันแท้ คุณยายก็บอกว่าปลามันมาซ้ออยู่หม่องน้ำไหลว่าซั่น มันแม่นบ่ คันแม่นก็คือโชคดีของเฮา แล้วก็สิได้ปลาบักหลายล่ะพี่น้อง แต่มันคือเงียบคักแท้ล่ะ โอ้ น้ำท่วมหลายพี่น้อง น้ำท่วมบักหลายเลย ขุ่นพร้อม แล้วเพิ่นว่าปลาซ้ออยู่ไสบาดนี้ นี่คือประเด็น ตาย ตั๋วอยู่บ่คุณยาย เอาละเด้อพี่น้อง สิเห็นปลาซ้ำบ่บาดนี้คุณยาย พลาดแล้ว บ่าวมีมาหม่องพลาดแล้ว น่าสิไปสาโรงเรียนพี่น้อง โอ้ นี่ปลาค่อ ปลาค่อ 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 เดี๋ยว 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 บรรยากาศแบบนี้พี่น้องว่าหาได้ง่ายอยู่บ่พี่น้อง ก็สิว่าบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเบิ่ง น้ำล้นมาแตาสาเลยครับเด้อ น้ำล้นมาแตาสา แม่นไปเบิดนี่ มันสิหาปลาจั่งใดล่ะพี่น้อง นี่ท่วมไปเบิดเลย คันนกเป็ดอยู่ช่วงนั้นบ่ทันฟักนี่ก็คือเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีว่านกเป็ดแม่ลูกคู่นี่โชคดีอยู่เด้ โชคดีมากๆ เลยพี่น้อง ที่น้ำมาบ่ทันหลายแล้วก็บ่ทันพอดีเนาะครับเนาะ การเอาตัวรอดนี่เก่งมากๆ ก็สรุปว่าเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่จั่งซี้ น้ำล้นมาเบิดเลยพี่น้องผม น้ำล้นจากป่า จากสาใหญ่เฮาลงมาไฮ่นาพี้เบิดเลย แล้วบ่มีปลาให้แทงดอกพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ อุ้ย ได้พี่น้องผม เบิ่งเอาพี่น้องผม บ่าวมีบอกแล้ว บ่าวมีบอกแล้ว บ่าวมีบอกแล้วพี่น้องผม เป็นจั่งใดพี่น้องผม ฝีมือบ่าวมี ยี่ <laughs> เห็นนำกันนะพี่น้องเนาะ มา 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 สะใจพี่น้อง สายลุยสายล่า หากินเนาะ ตอนดึกเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด บ่คิดว่าสิแม่นปานนี้ โอ้ โอ้ บ่น้อยหน้าผู้ใดคือกันแล้ววะ พุ้นนะ พุ้นนะ โจโก้พี่น้อง โจโก้ ห่วย เดี๋ยวอีกสองสามตัว คือว่า มันก็พอง่ายแล้วล่ะวะ ซ้ำนี่ แต่ว่าคันได้อีกก็เอาพี่น้อง คันแม่นปานนี่ โอ้ สมวกบ่าวมีนี่บ่ธรรมดาเว้ย พัฒนาฝีมือขึ้นนะ ขนาดแทงน้ำเลิกๆ เด้พี่น้อง ไป โอ้ เอาปลาเข็ง เอาปลาเข็งหน่อยมาใส่นี่ พรานถือว่ากินดีแท้ดี เดี๋ยว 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 พี่น้องเห็นเบ็ดกลางเว็นแน่นอน พี่น้องเห็นเบ็ดกลางเว็นแน่นอน ทางพี้บ่เป็นตาได้แทงดอกพี่น้อง คุณ คันได้ก็คือทางนี้แหละนี่ ซ้อน้ำไหลบ่ ปลาไม้ทั้งนั้น ปลาไม้ทั้งนั้นพี่น้อง อดเอาใจเอาลุ้นนำกันพี่น้องผม ลุ้นนำกัน บาดบ่าวมีก็หลายหลาย บ่อยากมาดี แต่ว่า โอ้ มาเบิ่งหม่องใส่เบ็ดนำพี่น้อง นี่แหละคำว่าโคตรหมานมันต้องมาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวจัดให้ โอ้ย แม่นพ้อโตมันก็บ่ทันพี่น้องผม คันพ้อโตยุ่งสิบ่ทันดอก นี่ ก็บ่ามีว่านกเป็ดเฮาสิบ่รอดย้อนหยังนี่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ คือมันท่วมล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่พี่น้องผมนี่ ฮังนกเป็ดเฮาเด้อครับเด้อ บ่ไปแล้วเรียบร้อย ก็บ่ามีก็อนุโมทนาสาธุนำแล้วครับ ไปแล้วคู่โต คันบ่ไปก็คือจังได๋ก็เปียกบ่บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถือว่าพวกเฮาทุกคน ทุกคู่ทุกท่านสมาชิกเฮาได้ซอยเหลือนกเป็ดแม่ลูกคู่นี้นำกันทุกคน สาธุนำกันพี่น้องผม บ่ามีว่ามันก็อยู่แถวนี้แหละ มันบ่ไปไสดอก เพราะว่าลูกมันบ่ทันแข็งเนาะครับเนาะ เหมือนบ่พ้อยักตัวบ่เห็น เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ามีเอาเกินได้ละ โอ้ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นนำกันบ่ครับนี่ นี่ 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เชาะ บ่ย่าง บ่ย่าง คันหลุดออกมาแนวนี่พี่น้อง บ่ย่าง เพิ่นว่าให้ค่อยดึง สมาชิกเฮาว่าให้ค่อยดึง เดี๋ยว เรียบร้อยบ่พี่น้องผม เรียบร้อยบ่พี่น้องผม ยี่ <laughs> สุดยอดพี่น้องผม โอ้ย หมาน อยากให้พี่น้องมาหากินนำกันเด้ มาหาอยากหากินนำกันเด้พี่น้อง คือบรรยากาศแนวนี้นี่ น้ำล้วนๆนี่ เดี๋ยวบ่าวมีก็สิไปนาโซอีก ให้มันมาพี่น้อง โอ้ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยว ตัวนี้น่าสิงุ่มได้ ตัวนี้น่าสิงุ่มได้ คันงุ่มได้เฮาก็งุ่มเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันงุ่มได้เฮาก็งุ่มเอา นี่พี่น้องผมนี่ นี่ปลา เห็นบ่ครับ นี่ปลา นี่ปลาเนาะครับเนาะ นี่ นี่ปลาพี่น้องผม จับปลาด้วยมือเปล่าพี่น้องผม เฮ้ย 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 โอ้ พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่บาด เบิ่งเอา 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 ตัวนี้ใหญ่ งุ้มบ่ได้ ต้องแทง ต้องแทงพี่น้องผม ต้องแทง อยู่ไส อยู่ไส สิไปไส อ่ะ ไปแล้ว โอ้ย กูฆ่าเบิ่ง ห่ามึงเอ้ย เสียดายพี่น้อง เอาไหม เอาไหม บาดนี้บ่พูดพร่ำทำเพลง แทงเลย โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง โคตรเสียดายเลย นี่แหละก็คนสิว่าบ่าวมีเป็นบ้า เห็นปลาอยู่แท้ๆก็บ่เอา นี่พี่น้อง เหมาะสำหรับใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็ง โอ้ นี่ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่ง จังได๋กะแทง จังได๋กะแทง อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่ เบิ่งกันซะก่อน เบิ่งกันซะก่อน คลิปนี้เอาไปครึ่งชั่วโมงพี่น้องผม คันแทงขนาดนี้ บื้อ พี่น้องผม เฮ้ย เฮ้ย มาเว้ย มาเว้ย บ่าวมีมาเว้ย ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายอยู่ นี่ปลาเข็ง บ่าวมีบ่เอา นี่ปลาเข็งนี่บ่เอาเด้อครับเด้อ ปลาเข็งนี่เฮาบ่เอา เฮาสิเอาแต่ปลาข่อไปปิ้ง อุ้ย ใส่เบ็ดถืกดีพี่น้องแนวนี้ เฮ็ดจั่งใดก็ถืกใส่เบ็ด บ่าวมีการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ กว่าสิบ่ปิดคลิปนี่คือย้อนว่ามันตื่นเต้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คือเฮาเห็นตลอดแน่นอน บ่ต้องห่วง ไปเรื่อยๆพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ ใส่ละปลาข่อใหญ่บางหัน ปลาข่อใหญ่บางหันอยู่นี่พี่น้อง แหม โคตรเสียดายเลย คาถิ่มถุง เอาไหม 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 คาถิ่มถุง คาถิ่มถุง นี่แหละคันได้ปิดคลิป ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง บ่าวมีว่าแล้วว่าบ่เกิน 10 นาทีฝนตก ขี้ไล่เอาอีกจักโตเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ไล่เอาอีกจักโต เอาอีกจักโตพี่น้องผม ตกเป็นตกวะ ตกเป็นตก ได้อีกจักโตคืออยู่ โอ้ย บางหันตัวใหญ่อยู่ดิ โอ้ย อย่าฟ้าวตกมาแฮงเลยเด้อ ตกแล้วพี่น้องผม คลิปตัดตัดไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน คลิปตัดตัดไปเลย คลิปตัดตัดไปเลย หากินหมานพี่น้องผมมื้อนี้ เทิงตรงเทิงแทง ปูบ่ทันเอา บ่ทันเอา ปิดกล้องจังสิมาหาเก็บปูพี่น้องผม ปูมีอยู่ หลายอยู่ ไปจังสิบ่ได้ มันต้องมาจังซี่ โอ้ ปลาข่อ ปลาข่อ ปลาข่อพี่น้องผม สาธุอยู่ได้แม่ อยู่พี่น้องผม ยี่ <laughs> บ่มีอีหยังหยุดผู้ชายคนนี้อยู่แล้วพี่น้องผม บ่าวมีกล้าบอกเลย บ่มีอีหยังหยุดผู้ชายคนนี้อยู่แล้วพี่น้องผม บ่มีอีหยังหยุดผู้ชายคนนี้อยู่แล้วพี่น้องผม <laughs> โคตรแม่นเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย นี่ปู อย่าฟ้าวไป กูเอาอยู่ โอ้ ลงไป อุ้ย พี่น้อง บ่หมานแบบนี้สิหมานแบบใดพี่น้องผม ไปลุยต่อ <laughs> บ่าวมีเชื่อว่าพี่น้องลุ้นนำบ่าวมีแน่นอน ทุกช็อตพี่น้อง ทุกช็อตเนาะพี่น้องเนาะ เกินกว่าฝนสิมาแฮงกว่านี้เฮาจังสิหนี อุ้ย ตัวใดพลาดขึ้นมา บ่าวมีแทง แทงมิดเลยพี่น้องผม แทงมิดเลย กล้าเว้า อุ้ย ไปใส่ตัวบักใหญ่ว่าหั่นแหม ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องผมว่าหั่น อยู่นี่ พี่โคตรเสียดาย เดี๋ยวกลับมา ปลาเข็งกับตัวใหญ่เนี่ยก็ต้องเอา โอ๊ย ปลาค่อพี่น้อง บ่งุ่มแล้ว บ่ถืก บัดยามกูจริงจังบ่ถืกนะมึงนะ ใส่ล่ะ มาพี่น้องผม แทงลงไปแล้ว แทงลงไปแล้วสิอยู่บ่ เน้นเน้น เน้นเน้นไว้ หนึ่งมุม เน้นเน้นไว้ อุ้ย อยู่พี่น้องผม อยู่ อยู่ อยู่พี่น้องผม อยู่ครับ อยู่พี่น้องผม อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ เสร็จของดองพี่น้องเอ้ย เสร็จของดองพี่น้องผม เรียบร้อย เอาก่อน คันเทิงสีท้าย เทิงสีถ่าย เทิงสี เทิงท้าย เทิง เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย เอา หลุดเสยพี่น้อง เอามันไปใส่ แทงหัวแล้วแม่พี่น้องผม เอา ปลาเสียพี่น้อง ปลาเสียพี่น้องผม เงือดแถบาดนี่ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง เห็น เกือบบ่ได้ โอ้ย มื้อนี้มีคู่แนวอีหลีพี่น้องผม ไป โอ้ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ อุ้ย ปลาไหล ปลาไหลใหญ่พี่น้องผม ยี่ฮ่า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  เบิ่งเอา ปลาไหลใหญ่เบิ่งเอานี่ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา เสียบ เสียบ อุ้ย โชคดีครับแถว <laughs> โอ้โห เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห โอ้ โคตรหวาน โคตรหวานหำโป่ง ยี่ <laughs> เอาปูออก ปูออก ปูออกพี่น้อง ปูออก อุ้ยพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อแบบนี้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อแบบนี้พี่น้องผม อู้ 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 เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา อู้ แทงปลาไหล ได้ตัวบักยักษ์ใหญ่ บักเอฟ เอาไว้ก้อนปูออกเอา โอ้ โอ้ มันมีไข่แม่นบ่พี่น้อง แบบนี้ แบบนี้มันมีไข่แม่นบ่พี่น้องผมนี่ ปูไข่เนาะครับเนาะ ปูไข่เฮาปล่อยพี่น้องผม ปฏิว่าบ่าวมีเอาคู่เนี่ยบ่แม่นเด้อครับเด้อ คันมีไข่ต้องปล่อย เอา สาธุครับผม ใจลอยอีกต่างหากพี่น้อง ไป เออ บ่ว่ากัน แต่ว่านี่ตีพี่น้อง นี่ บักเอฟ เอฟบ่เอฟเบิ่งเอา เอฟบ่เอฟเบิ่งเอา ฝนกะตก เอฟบ่เอฟเบิ่งเอา เอฟบ่เอฟเบิ่งเอาพี่น้อง สุดมัน สุดมันของเขาละ ได้การพี่น้องผม ได้การ แทงเอียนยักษ์พี่น้อง แทงเอียนยักษ์พี่น้องผม แทงเอียนยักษ์ อยู่ชิงนิ่ง อยู่ชิงนิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เกือบไป เอามันคือหลุดวะ คือหลุดวะพี่น้อง มันสิหลุดพี่น้องผม เอาจั่งใดดีวะ ตัวเดียวนี่คุ้มเลย ตัวเดียวนี่คุ้มเลย บิดแม่นวะ เพิ่นว่าให้บิด บิด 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 เอา บิดแม่นบ่ อุ้ย เป็นจังไดพี่น้องผม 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 ยักษ์ใหญ่ใส่บักเอฟพอบ่ คันบ่พอให้มาหาบ่าวมี ให้มาถามบ่าวมีว่าสุดยอดส่ำใด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอ้ย ปิงกะได พี่ประกาศได้คำว่าความใจเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หมานอีหลี ฟุกอีหลี โคตรหมานโคตรแม่น และก็ดวงโคตรโคตรพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถืกตัดไปจักบาทบุนี่เว้าคำบ่สุภาพพี่น้อง เฮ้ย เงินเดือนซั่วสิได้ชนเดือนพี่น้องเอ้ย หาแบบนี้บ่ได้อีกแล้ว คันได้ใส่ถุงแล้วไอ้นี่ดิพี่น้องบาทนี่ เดี๋ยวเด้อบ่าวมีขอใส่ถุงก่อน ขอใส่ถุงก่อนพี่น้อง ขอใส่ถุงก่อน เอา พอแล้วละ เบิ่งพอแล้ว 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 เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามอีหลีพี่น้องผม เกลี้ยงโคโลเลย ฝนห้อมมาพี่น้องผม ฝนห้อมมากับบ่าวมี ท้องทุ่งนาอันเขียวขจีทางยโสธรพี่น้องผม แจ้งโคโลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำท่วมทาง ครับ ขาดพี่ขาดน้อง บ่าวมีบ่มีหมู่บ่มีพวก เอาให้สุด คันได้หมานแล้วหมานให้สุดพี่น้องผม มาเบิ่งกันว่าตัวนี้บ่าวมีสิได้บ่ แทงหางซ้ำ นี่ล่ะคนหมานพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา หมานพี่น้องผม อุ้ย ขาดเลย แต่ปานยังดิ้นอยู่พี่น้อง นี่ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม อู้ เบิ่งเอา มาแทงคราวเดียวพี่น้อง มาแทงคราวเดียวดินี่ อ้าหยะพี่น้องผม <laughs> ขอบคุณครับ เอาละ เอาละ มันสิดับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาไปถ้าพ่อกินพี่น้องผม ที่เหลือกับเพียให้เพียนบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ไป เอา ก่อนไปเบิ่งซะก่อน ก่อนไปเบิ่งซะก่อนพุ้น เฮ้ย สุดๆ หมานทุกอย่างที่ขวางหน้า